สวัสดีครับ ผมนายศุกลพัชร์ เธียรวรรณ หัวหน้าแผนกบริการลูกค้าและการตลาด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาอำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์
วิสัยทัศน์ ส่งเสริมการคิดและการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาตนเองและบุคลากร เพื่อปฏิบัติงานให้กับองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทันต่อเหตุการณ์ วันนี้กับผมมาแสดงวิสัยทัศน์ในหัวข้อที่สองคือ การพัฒนาทักษะและเพิ่มสมรรถนะพนักงาน เป้าหมายให้พนักงานกฟยทุกคนสามารถทำงานในหน้าที่ต่างๆทดแทนกันได้ กรณีที่มีการลาพักผ่อน ลาอุปสมบท หรือการลากิจลาป่วย เพราะพนักงานกฟยในแต่ละที่มีจำนวนน้อยตามกรอบอัตรากำลังที่จำกัด จากประสบการณ์ที่กระผมได้ทำงานกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาเป็นเวลา สามสิบสอง ปี และปฏิบัติงานแผนกบริการลูกค้าและการตลาดมาเป็นเวลามากกว่า สิบ ปี กอบกับทำงานด้านประมาณการอยู่แล้ว กระผมสามารถช่วยสอนงานการสำรวจออกแบบประมาณการ เขียนแบบแผนผังในระบบงาน จี ไอ เอส ได้ ซึ่งทั้งนี้จ็อบงานกฟยก็มีงานตัวนี้ด้วยอยู่แล้ว คืองานสำรวจออกแบบประมาณการ ระบบจำหน่ายแรงต่ำไม่เกิน ห้าร้อย เมตร เพราะประสบการณ์ของพนักงานกฟยอาจมีค่อนข้างน้อยเนื่องจากไม่ค่อยได้อบรมระบบงานต่างๆมากนัก เมื่อเทียบกับกบสหรือจุดรวมงาน ให้สำรวจออกแบบ เขียนแบบแผนผังงานในระบบ จี ไอ เอส และจัดทำประมาณการ พร้อมอนุมัติงานโดยผู้จัดการกฟยได้เลย โดยเฉพาะงานคฟมสอง สอนงานให้สามารถนำงานประมาณการขึ้นระบบ พี เอ Expansion ได้เลย เพื่อรอการอนุมัติจัดสรรงบประมาณจากคปชสามต่อไป เพราะงานคฟมสองยังไม่จำเป็นที่จะต้อง interface งานประมาณการก็ได้ จึงสามารถนำงานประมาณการขึ้นระบบ พี อี เอ Expansion ได้เลย สำหรับในส่วนงานประมาณการงบผู้ใช้ไฟ ต้องให้คบสต้นสังกัดเป็นผู้ interface งาน และตั้งหนี้ให้ก่อนจึงจะสามารถชำระเงินได้ ในส่วนที่เกินอำนาจของกปยก็ให้สำรวจออกแบบ เขียนแผนผัง และจัดทำประมาณการเลย เพียงแค่ส่งงานอนุมัติงานที่กบสต้นสังกัด หรือเสนอให้ปรับหลักเกณฑ์อำนาจให้กปยสามารถอนุมัติงานระบบงานระบบจำหน่ายแรงต่ำได้ไม่เกิน หนึ่งพัน เมตร เพราะว่าไม่ว่าจะการขยายเขตไม่เกิน ห้าร้อย เมตร หรือมากกว่า ห้าร้อย เมตร ยังไงการสำรวจออกแบบประมาณการก็ใช้หลักเกณฑ์เดียวกัน และภายใต้โค้ดประมาณการเดียวกันอยู่แล้ว กฟผ.ประหยัดเงินประหยัดเวลา กบส.ต้นสังกัดไม่ต้องออกมาสำรวจเอง กอบกับงานของกบส.เองก็มีจำนวนมากอยู่แล้ว เป็นการบริการที่รวดเร็วทันใจ และผู้ใช้ไฟได้ใช้ไฟเร็วยิ่งขึ้น ขยายเขตเร็ว ติดตั้งมิเตอร์ทันใจ มิเตอร์หมุน กฟผ.มีรายได้ เพราะกระผมได้จัดทำคู่มือขั้นตอนโค้ดประมาณการไว้แล้ว รวมทั้งขั้นตอนกระบวนการในระบบแซฟ ถึงแม้ว่าปัจจุบันกฟย.เองจะยังไม่มีสิทธิ์ใช้ระบบงานแซฟก็ตาม และเห็นควรให้กฟย.ได้ใช้สิทธิ์ระบบงานแซฟเพื่อความสะดวกรวดเร็ว ระบบงานประมาณการจะได้จบกระบวนการ พร้อมรับชำระเงินที่กฟย.ได้เลย ผลที่ได้รับ พนักงานมีการเรียนรู้งานและพัฒนางานในการบริการที่รวดเร็วยิ่งขึ้น ข้อเสนอแนะเพื่อพิจารณา ให้พนักงานกฟย.ได้มีการอบรมความรู้เพิ่มทักษะงาน เพื่อลดภาระงานของกบส.ต้นสังกัด และนอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่แล้ว ยังได้รับการไว้วางใจจากผู้บริหารให้ทำหน้าที่พิธีกรของกบส.ต้นสังกัด และการไฟฟ้าจุดรวมงานในงานต่างๆ ทั้งงานพิธีการและงานรื่นเริง งานปีใหม่ งานย้าย งานเกษียณผู้บริหารพนักงาน และงานแข่งขันกีฬาภายในจุดรวมงาน รวมทั้งงาน ซี เอส อาร์ ต่างๆ งานพิธีกรต่างๆที่ได้รับมอบหมาย กระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณมากครับ